สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะในรายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนนะคะที่มากับคุณพ่อนะคะนายแพทย์สุดชัยปัญญารชุนเช่นเคยค่ะสวัสดีค่ะพ่อคะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังสวัสดีขอย
ท่านผู้ฟังคะเมื่อครั้งที่แล้วนะคะเราได้คุยกันไปเกี่ยวกับเรื่องของโรคเบาหวานนะคะที่มีการแนะนำไปว่าถ้าเกิดว่าผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานนะคะจะ สามารถที่จะมีวิธียังดูแลตัวเองยังไงที่จะสามารถหยุดทานยารักษาโรคเบาหวานได้นะคะทีนี้ก็ มีท่านผู้ฟังหลายท่านเหมือนกันที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความดันโลหิตสูงนะคะแล้วก็รับประทานยาอยู่เป็นประจำแล้วก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าแล้วคนที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยจะมีวิธีไหนที่จะช่วยทำให้สามารถลดการทานยาลงได้ไหมคะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างคะพ่อ
ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะว่า ท่านเป็นความดันโลหิตสูงจริงหรือไม่นะ เราตัดสินได้อย่างไรว่าเป็นความดันโลหิตสูง
ค่ะ
ทุกท่านก็คงจะเคยวัดความดันโลหิตกันมาบ้างแล้วนะ แล้วก็
ด้วยเครื่องวัดความดัน
ถ้า
ค่ะ
ท่านใดก็ตามที่มีความดันโลหิตตัวบนเนี่ยสูงเกินกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรประหลอดนะ แล้วก็ตัวล่างนี่สูงกว่าเก้าสิบมิลลิเมตรประหลอด อันนี้เราถือว่า เป็นความดัน
โลหิตสูงแล้วอืม
โลหิตสูงแล้ว คือพูดง่ายคือเกินกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบ
ตัวบน
เอ่อเก้าสิบ
ตัวล่างค่ะ
นะ แต่ถือว่าเป็นความดันโลหิตสูง นะบางแต่บางแห่งนะเขาก็ใช้ ตัวเลขเพียงหนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบมิลลิเมตรประหลอดเท่านั้น อย่างที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็ใช้ ร้อยสามสิบ แปดสิบ
อืมอันนี้ก็ถือว่าสูงแล้วใช่ไหมอืม
คุณหมอ หมอคนไทยบางคนก็ท่านก็ยังใช้ตัวนี้อยู่นะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะเอายังไงก็ได้
ค่ะ
นะคนปกติเนี่ยความดัน โลหิตสูงเนี่ยไม่ควรเกินร้อยสามสิบ แปดสิบนี่โดยทั่วๆไปนะ ไม่น่าจะเกินร้อยสามสิบ
ค่ะ
แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอดนะ แต่ถ้าถือว่าเกินร้อยสี่สิบ เก้าสิบไปแล้วเนี่ยเราถือว่าเป็นความดันโลหิตสูงในระยะแรก
อืม
ถ้าเกินกว่าร้อยหกสิบ หนึ่งร้อย เราก็ถือว่าเป็นในระยะที่สอง
ค่ะ
ถ้าเกินกว่าร้อยแปดสิบ ร้อยยี่สิบเนี่ยอันนี้เป็นระยะที่วิกฤตแล้วนะ
บางคนขึ้นไปสองร้อยนะมี
อันนี้ต้องไป โรงพยาบาลทันทีนะ
อ่าค่ะ
ไปรีบพบแพทย์ทันที
ค่ะ
การวัดความดันโลหิตเนี่ยนะถ้าจะให้แน่นอนเนี่ยเราควรจะวัดเองที่บ้านนะ ถ้าเราไปที่โรงพยาบาลหรือไปตามคลินิกเนี่ยไปเจอหมอวัดที่ไรเนี่ย
สูงทุกทีตื่นเต้นใช่ไหม
สูงทุกที นะ อันนี้มัน
อืมแล้วทำไมถึงความดันถึงสูงขึ้นได้อะ
ถ้าถามเราก็บอกว่าเราจะไม่ยังไม่ทราบนะแต่เราเชื่อว่าพันธุกรรมเนี่ย นะและอายุเนี่ยสองอย่างเนี่ยน่าจะเป็นสาเหตุที่เราพบได้บ่อยนะ คนที่พ่อแม่หรือปู่ย่าตายายเนี่ยเป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยก็ต้องควรระวังมักจะเกิดความดันโลหิตสูงได้ได้เสมอนะ
ค่ะ
และ จะเกิดเร็วด้วยเกิดเมื่อแต่อายุยังไม่มาก นะแต่เมื่ออายุเรามากขึ้นเนี่ย ร่างกายก็จะเสื่อมถอยลงไปเรื่อยนะก็จะเป็นสาเหตุทำให้เกิดความดันโลหิตสูงนะ เรา มักพบกับ ความดันโลหิตสูงเนี่ยในคนที่สูงอายุเสมอนะ
กี่ปีอายุตั้งแต่
คือประมาณสักสี่สิบห้าสิบปีเนี่ยถึงจะเริ่มถึงจะเริ่มสูง
ก็เริ่มสูงแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ
เราจะไม่ค่อยพบในคนที่อายุน้อยๆนะ
ค่ะ
แต่นอกจากเขามีโรคบางอย่าง แต่ติดตัวเข้ามานะ แล้วสาเหตุอื่นๆเนี่ยนอกจากเรื่องของพันธุกรรมและเรื่องของอายุเนี่ยก็มักจะเกิดจากพฤติกรรมในการใช้ชีวิตของเขาเองนะเช่น ปล่อยตัวให้อ้วน มีน้ำหนักเกินมาตรฐานนะคนอ้วนจึงมักจะเป็นความดันโลหิตสูงเสมอ นะ พวกที่ขาดการออกกำลังกาย ไม่ไม่ไม่ออกกำลังกายเลย กินนั่งนอนอย่างเงี้ยเนี่ยเนี้ย
อืม ค่ะ
จะทำให้ ความดันโลหิตสูงเนี่ย เกิดขึ้น
มันเป็นขึ้น
นะ
อืม
การที่เราออกกำลังกายเนี่ย เป็นทำให้หลอดเลือดทั่วร่างกายเนี่ยเกิดความยืดหยุ่น
สูบฉีดดีอื
ไขมันก็จะไม่เกาะหลอดเลือด
ม ค่ะ
นะ
แล้วนอกจากนั้นมีสาเหตุอื่นอีกไหมคะ
สาเหตุอื่นเช่นการรับทานอาหารนะที่ เค็มนะ
ค่ะ
อาหารที่เค็มมันก็จะมีเกลือโซเดียมสูงนะ เกลือโซเดียมสูงเนี่ยจะเป็นตัวที่ไปจับน้ำเอาไว้ นะขับน้ำออกจากร่างกายไม่ได้ความดันโลหิตก็จะสูงขึ้นใช่ไหมเกลือโซเดียมเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะในเกลือเค็มที่เราทานกันอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ
แต่อาจจะพบได้ในผงชูรสนะแล้วก็ผงฟูด้วยนะอันนั้นก็เรื่องของความเค็ม อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการ ดื่มเหล้าใช่ไหมคนไหนที่ทานเหล้าบ่อยๆทานทุกวันเนี่ยความดันโลหิตสูงเกือบทุกคนอ่ะนะ
ค่ะ
การสูบบุหรี่ บุหรี่เนี่ยมีนิโคตินนะที่จะทำให้ หลอดเลือดเนี่ยเสียหายทำให้เกิดการตีบตันนะขาดความยืดหยุ่น
ค่ะ อืม
นะอันนี้ก็ทำให้ความดันโลหิตสูงได้เช่นเดียวกันความเครียด
ค่ะ
พักผ่อนไม่เพียงพอนอนไม่หลับอันนี้ก็ทำให้สูงได้
อืม
นะ บางมีโรคแทรกซ้อนบางอย่างในตัวของเราเองเนี่ย โรคบางอย่างเนี่ยจะทำให้ความดันโลหิตสูงไม่ต้องเอ่อ
ระมัดระวังเนาะ
ต้องระวังให้ดีนะเช่น
โรคอะไรบ้างคะ
ไทรอยด์เป็นพิษ
ค่ะ
นะพวกนี้สูงแน่นะ บางคนเนี่ย วัดความดันโลหิตสูงโดยหาสาเหตุไม่ได้พอตรวจไปตรวจมาพบว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษ
อืม
นะอันนี้ก็มี นะเป็นเนื้องอกของต่อมหมวกไตอันนี้ก็สูงได้
ค่ะ
นะเป็น โรคที่ เลือดเนี่ยไปเลี้ยงไต ไม่ได้
อืม
นะทำให้เส้นเลือดมันตีบที่ไตเนี่ยก็ทำให้ความดันโลหิตสูงได้
อืม งั้นผู้ป่วยโรคไตส่วนใหญ่ก็จะความดันโลหิตสูง
ส่วนมากจะสูง
ค่ะ
นะ แล้วก็ ความดันโลหิตสูงเนี่ยมักจะเกิดร่วมกับโรคบางอย่างที่เกิดจาก การที่มีหลอดเลือดอักเสบ นะแข็งตัวแล้วก็อุดตัน อย่างเช่นเบาหวานโรคไตเรื้อรัง
ค่ะ
โรคไขมันในเลือดสูง โรคหลอดเลือดหัวใจ นะโรค
หลอดเลือดสมอง
หลอดเลือดสมองเนี่ยนะ
อืม
แล้วยังมีพวกอีกอันหนึ่งนะที่เราเจอบ่อยเหมือนกันนะแต่คนมักจะมองข้ามไป ที่เขาเรียกว่านอน กรนน่ะพวกนอนกรน
หอพวกนอนกรนใช่ไหมพวกนี้จะ
เอ่อพวกนี้เจอเจอบ่อยนะ
ความดันโลหิตสูงอืมค่ะ
ใช่ พวก sleep apnea
อ่า อ่าอ่า
นะ พวกเครียดนอนไม่หลับอะไรเนี่ยนะ
อ่า
และการใช้ยาบางอย่างอย่างเช่นพวกสเตียรอยด์พวกฮอร์โมนหรือยาคุมต่างๆเนี่ยอาจจะทำให้
อันนี้ก็ส่งผลให้ความดันโลหิตสูงได้ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราปล่อยให้เป็นความดันโลหิตสูงนานๆเนี่ยค่ะ มันจะเกิดอันตรายต่อร่างกายยังไงได้บ้าง
ถ้าเราตรวจพบว่าความดันโลหิตสูงนะ เราอย่าหยุดแค่นั้นนะเราต้องหาสาเหตุให้ได้ว่า มีสาเหตุจากอะไร ถ้าทิ้งไว้มันเกิดอันตรายแน่ ความดันโลหิตสูงเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมักเกิดจากความเสื่อมของหลอดเลือด
ค่ะ
ทั่วร่างกายเลยนะ
อืม
หลอดเลือดเนี่ยขาดความยืดหยุ่น นะแข็งตัว แล้วก็ในสุดก็อาจจะมีการอุดตันด้วย นะทำให้อวัยวะต่างๆที่เลือดไปเลี้ยงเนี่ยเกิดความเสียหายใช่ไหมและ โรคที่ มักจะเกิดร่วมกับความดันด้วยเสมอ นะเช่น โรคหัวใจวายเนี่ยนะ
อ่า
ถ้าเผื่อมีความดันโลหิตสูงหลอดเลือดของหัวใจเองเนี่ยก็มักจะอุดตันแล้วทำให้เกิดเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจใช่ไหม
หัวใจทำงานหนักเกินไป
ไม่มันเป็นเพราะเลือดไปเลี้ยงไม่พอมากกว่า
อืม อืม ค่ะ
นะ โรคไตวายเรื้อรังอันเนี้ย ทำให้ เกิดจากการที่มีความดันโลหิตสูงไต
นานๆ อ่า
นานๆใช่แล้วไตก็จะเสื่อม
คือถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆไตก็เสื่อม
เอ่อแล้วก็ไตวายในที่สุดนะ
อืม ค่ะ
เอ่อเส้นเลือดในสมองแตกอันนี้เราก็พบได้บ่อย นะ เกิดจากความดันโลหิตที่สูงขึ้นมากๆแล้วไม่ได้รับการรักษา
ค่ะ
ผู้ที่จะเสียชีวิตทันที หรือถ้าไม่เสียชีวิตก็หายก็อาจจะเกิดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
อืม
ตา ตาของเรานะจอประสาทตาจะเสื่อม นะอาจจะมีเลือดออกที่จอประสาทตาและทำให้ตาบอดได้
ค่ะ
ถ้าปล่อยให้ความดันโลหิตสูงอยู่นานๆนะแล้วไม่ได้รับการรักษาเนี่ยนะอวัยวะต่างๆเนี่ย ที่ที่พูดมาทั้งหมดก็จะเกิดความเสียหาย ก็เป็นทำให้เกิดโรคและรุนแรง มากขึ้นนะ
ค่ะ แล้วถ้าคนที่มีความดันโลหิตสูงอะค่ะ เราจะรู้ตัวไหมคะ แล้วอาการเตือนที่จะให้เราสังเกตว่าเรามีความดันโลหิตสูงแล้วเนี่ยมีอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่เนี่ยนะเกินกว่าครึ่งเนี่ย จะไม่มีอาการอะไรเลยให้เรารู้นะ แล้วก็ ถ้าจะมีก็เช่นปวดศีรษะอะไรเงี้ยนะ
ปวดศีรษะใครก็ปวดได้เนาะ
ก็ปวดบริเวณขมับเนี่ยนะปวดบริเวณท้ายทอย
ปวดอ่า อืม
นะแล้วก็ปวดมากตอนตื่นนอน
อ่าค่ะ
นะอาจจะไม่ปวดเลยก็ได้ นอกจากปวดศีรษะแล้วอาจจะมีอาการมึนงงเวียนศีรษะนะหน้ามืดนะ แล้วก็บางครั้งก็ถึงอาจจะ มีเซ
หกล้มได้
หกล้มไม่ได้ นะ
มีผู้สูงอายุก็ต้องระวังนิดนึงนะ
ต้องระวัง
ค่ะ
นะเหนื่อยพวกนี้จะเหนื่อยง่าย เดินหน่อยก็เหนื่อยแล้วขึ้นบันไดก็เหนื่อยแล้วนะ
อืม
ตาพร่ามัว
อืม
บางทีก็มีหูอื้อ
ค่ะ
มีคลื่นไส้อาเจียนได้ อีกอันที่สำคัญคืออาจจะมีอาการจุกแน่นบริเวณหน้าอก นะ
อืม
บางรายก็มีเลือดกำเดาออกได้นะ
อันนี้ก็อันตรายเนาะอืม
อันตรายแล้วก็ ถ้าความดันโลหิตสูงมากๆเนี่ยอาจจะหมดสติแล้วก็ไม่รู้สึกตัว
อืม
อาการทั้งหมดที่บอกมาเนี่ย
ค่ะ
เกินครึ่งนะที่เราจะไม่ไม่พบ
อืม
ส่วนมากจะพบเมื่อเมื่อเป็นความดันโลหิตสูงมากแล้วหรือมีโรคต่างๆร่วมด้วย
อืม
หลายๆอย่าง
อย่างเช่นบางคนเหนื่อยง่ายเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหม
ก็จะเกิด ส่วนแรกๆน่ะเกินครึ่งอ่ะไม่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 มีอาการให้เราเห็นหรอก
อืม
นอกจากไป วัดความดันแล้วก็เจอว่าความดันโลหิตสูง จากการไปตรวจร่างกายประจำปีอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อจริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นผู้สูงอายุถ้าจะให้แนะนำก็คือก็ควรจะตรวจวัดความดันของตัวเองอยู่เรื่อยๆที่บ้านอย่างที่พ่อบอกมาตอนแรกใช่ไหมคะเพื่อที่เราจะได้ตรวจดูให้รู้ว่าความดันของเราปกติไหมนะคืออย่าปล่อยให้มีอาการแล้วถึงจะไปพบคุณหมอพ่อคะถ้าเกิดว่า
ใช่ ใช่
เรา วัดแล้วเราพบว่าเรามีความดันโลหิตสูงเนี่ยเราจำเป็นต้องทานยาเลยไหม
ถ้าเราวัดความดันแล้วพบว่ามีความดันโลหิตสูงเนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้าทิ้งไว้ไม่ได้รับการรักษาเนี่ยก็จะเกิดอันตรายนะ แล้วก็ทำให้เกิดโรคอื่นต่างๆแทรกเข้ามาเยอะแยะเองที่บอกไว้แล้ว
ค่ะ
นะนั้นจำเป็นต้องได้รับการรักษา นะ จะ
ทำยังไงรักษายังไง
การรักษาก็คือเอ่อ ทำได้สองวิธี
ค่ะ
นะวิธีแรกคือการรับประทานยาก่อนสมมติเราความดันโลหิตเราสูงเนี่ยเราไปหาแพทย์เนี่ย นะแพทย์ก็จะดูว่าสูงมากสูงน้อยนะถ้าสูงน้อยๆเนี่ยเขาก็จะ เอ่อไม่ให้ยาอะไรก่อนแล้วก็จะแนะนำเราให้ควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรแต่ถ้าสูงมากเนี่ยก็จะอาจจะเป็นอันตรายเขาก็อาจจะให้ยามารับประทาน นะแล้วก็แนะนำวิธีปฏิบัติตัวได้
ค่ะ
นะ การรับประทานยา เพื่อลดความดันโลหิตเนี่ย นะต้องบอกก่อนว่ายาทั้งที่ทานเนี่ยมันไม่ใช่ยารักษา เข้าใจไหม
ค่ะ
ไม่ใช่ยารักษาโรคความดันโลหิตสูงแต่เป็นการใช้ยาเพื่อให้ความดันโลหิตเนี่ยลดลงชั่วคราว นะเพื่อไม่ให้เกิดความ
อันตรายใช่ไหม
อันตรายไม่ให้เกิด ความ พิการอะไรต่อร่างกายนะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็เริ่มที่จะ จัดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมซึ่งเป็นสาเหตุทำให้ความดันโลหิตสูงได้นะ
อืม
แล้วเราทำเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วเมื่อความดันเราลดลงแล้ว เราก็สามารถจะลดยาหรือหยุดยาได้ ในที่สุดนะ
อืม
แพทย์เนี่ยจะเป็นผู้ที่พิจารณาเองว่า ควรจะ ลดยาหรือหยุดยาหรือไม่
ไม่ควรจะปรับยาเองนะผู้ป่วยนะ
เออ คนไข้มีหน้าที่อย่างเดียวสับเปลี่ยนพฤติกรรม
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้ดีขึ้น
แล้วก็ วัดความดัน
อืม อืม
ส่งให้แพทย์
อืม
จะได้รู้ว่า
อืม
ความดันเราเปลี่ยนแปลงเป็นยังไง
อันนี้การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็ขึ้นอยู่กับสาเหตุที่เมื่อกี้พ่อบอกไปแล้วเนาะก็ซึ่งแต่ละคนก็จะมีสาเหตุในการที่จะเกิดความดันโลหิตสูงต่างกันถูกไหมคะ
เออ ใช่การจะหยุดยาได้หรือไม่ได้เนี่ยนะมันอยู่ที่ข้อนี้แหละสำคัญ
ค่ะ อ่าค่ะ
นั้นท่านผู้ฟังก็ต้องตั้งใจฟังดีๆนะ
ค่ะ
การที่จะเราจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยเราควรจะทำอะไรบ้าง อันแรกคือการลดน้ำหนักตัว
ถ้าใครมีน้ำหนักโตเกินใช่ไหม
นะ เออ ถ้าใครมีน้ำหนักตัวเกินมาตรฐาน นะหรืออ้วนลงพุงอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ควรจะรีบลดลงไปก่อน
ลดน้ำหนักซะค่ะ
นะ เรารู้ใช่ไหมว่าเกิดมาตรฐานเป็นยังไงโดยการวัดดัชนีมวลกายใช่ไหม
ค่ะ
หรือวัดเอวก็ได้ทำง่ายๆ
คือค่า บี เอ็ม ไอ นะเอาความสูงมาคำนวณกับน้ำหนักของเราเองนะคะ
อ่า อ่าสองนี่คือเรื่องของอาหารอันนี้มีความสำคัญมากนะ นะไม่ควรที่จะรับประทานอาหารที่หวาน
หวานจัด
มันเออแล้วก็เค็ม
อืม
นะ ที่ถ้าทานมากหวานมันเค็มมากเกินไปเนี่ยก็จะทำให้ความดันเนี่ยสูงขึ้น
ทำไมอย่างอาหารหวานที่มีน้ำตาลเยอะๆเนี่ยค่ะทำไมมันถึงทำให้ความดันโลหิตสูงได้อะ
ของหวานเนี่ยทำให้เราอ้วนมากขึ้น
มันอยู่ในหมวดคาร์โบไฮเดรตเนาะ
ใช่ไหม อยู่ในกำหนดคาร์โบไฮเดรตนอกจากนั้นเนี่ยอาหารที่หวานเนี่ยยังทำให้เกิดโรคเบาหวานร่วมด้วยใช่ไหมก็ทำให้การรักษาเนี่ยมันยากยิ่งขึ้น
อ๋อค่ะแล้วอย่างอาหารมันนะคะ
อาหารมันนี่ก็เป็นการที่เราทานพวกไขมันมากเกินไปใช่ไหม ไขมันก็จะไปเกาะหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดเสียหายหลอดเลือดแข็งตัวไม่ยืดหยุ่นนะ
อืม อืม
แล้วก็ทำให้ ความดันโลหิตสูงสูงขึ้น
แล้วก็อาหารเค็มอันนี้สำคัญเหมือนกัน
อาหารเค็มเนี่ย
อืม
เนื่องจากเกลือโซเดียมที่พูดไปแล้วใช่ไหม
อืมค่ะ
อันนี้มันจะอุ้มน้ำเอาไว้
อืม
นะ ก็ทำให้หลอดเลือดเนี่ย ไม่มีน้ำ
นี่
ขังมาก ไม่ขับออกจากร่างกาย
อืม
มีการบวม
ค่ะ
ความดันโลหิตก็จะสูงขึ้น
อันนี้ก็คืออันตรายของหวานมันเค็มเนาะที่ที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ
เออ แค่ นอกจากนั้นนะอาหารพวกผักและผลไม้เนี่ยเราต้องทานให้มากขึ้นนะทานทุกวันนะ เอ่อพวกอาหาร พวกผักผลไม้เนี่ยจะมีกากใยมากนะทำให้เรารู้สึกอิ่มเร็ว และเราก็ทานน้อยลงลดการดูดซึมของ เอ่อสารอาหารใช่ไหมบางคนเนี่ยทานเก่ง และยิ่งทานก็ยิ่งอ้วนน้ำหนักตัวก็มากขึ้น เพราะฉะนั้นการที่เราเอากากใยอาหารเนี่ยเข้าไปช่วยก็จะทำให้เรา
อิ่มเร็ว
ทำ อิ่มเร็วทานได้น้อยลง
อืม ค่ะ
และการดูดซึมของอาหารเนี่ยก็จะน้อยลงด้วย
อ่าทีนี้วิธีอื่นต่อไปวิธีที่สามคืออะไรคะ
อันนี้ก็หลีกเลี่ยงการใช้ยาบางอย่างที่ทำให้ความดันโลหิตสูง นะเช่นพวกสเตียรอยด์นะพวกยาแก้ปวดอย่างเช่นพวก เอ็นเซดบางตัวนะ พวกซูโดฟีดีนพวกฮอร์โมนอะไรเนี่ยยาคุมกำเนิด นะ อีกอย่างหนึ่งคือต้องงดดื่มสุรา นะเหล้า
เหล้าเบียร์ต่างๆอืมแล้วอย่างกาแฟนี้ทานได้ไหม
เบียร์ เออ กาแฟเนี่ยธรรมดาแล้วเนี่ยมันทำให้ความดันเนี่ยขึ้นไม่มากนะ
อืม
แล้วก็ขึ้นระยะสั้นๆประมาณสักสามสิบนาทีอันนี้ก็เราก็ไม่ไม่ไม่ได้
เพราะฉะนั้นใครที่คุ้นเคยแบบต้องทานชาดื่มชาดื่มกาแฟทุกวันก็ก็ได้อยู่เนาะ
ก็ได้ นะ
อืมค่ะ
บุหรี่อันนี้สำคัญมากคนที่สูบบุหรี่เนี่ยจะทำให้หลอดเลือดเนี่ยเสียเสียหายนะเพราะฉะนั้นควรจะงดเลย นะ การออกกำลังกายเนี่ยต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอไง ตามความเหมาะสมของร่างกายของแต่ละคนนะ ตามความเหมาะสมของแต่แต่ละอายุ
อืม
นะของแต่ละบุคคลด้วย
ค่ะ
การออกกำลังกายเนี่ยทำให้มีการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อ หลอดเลือดต่างๆก็ได้ มีการยืดหยุ่นและมีการทำงาน นะ และไม่เกร็งแข็งใช่ไหม
อืม
ก็เลือดก็ไหลดี
ไหลเวียนได้ดี
เอ่อดีขึ้น
อืม
ไขมันที่ก่อนหลอดเลือดก็สลายตัวไปนะ
ค่ะ
อีกข้อหนึ่งที่สำคัญคือเราจะต้องไม่เครียดนะนอนพักผ่อนให้เพียงพอความเครียดที่จะทำให้ฮอร์โมน นะจากต่อมหมวกไตนี่ออกมากขึ้น ซึ่ง
อืม
ฮอร์โมนตัวนี้ก็ทำให้ความดันโลหิตสูงด้วย
ค่ะ
นอนกรนอย่างที่พ่อบอกเมื่อกี้เนี่ย
อ่า อืม เพราะฉะนั้นใครที่นอนกรนรู้ตัวว่านอนกรนนี้อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง
หยุดหยุดหายใจ ต้องระวัง พ่อก็เห็นคนไข้ที่เป็น sleep apnea เนี่ย
ค่ะ
เกิด ความดันสูงเนี่ยเยอะมาก
อืมมันก็ต้องไปรักษาเนาะ
นะ
ใครที่นอนกรนก็ไม่ควรปล่อยไว้
เออ เอออีกอย่างหนึ่งคือท่านผู้ใดที่เป็นความดันโลหิตสูงแล้วมีโรคร่วมอยู่ด้วยเนี่ย
อืม
นะต้องรักษาโรคร่วมไปด้วย นะไม่ใช่มัวแต่ไปทานยาลดความดันโลหิตนะ โรคร่วมที่มักจะเกิดบ่อยๆกับความดันเนี่ย คือเบาหวาน
อืม ที่พ่อบอกไปแล้ว เบาหวานไตอย่างงี้ใช่ไหมคะอืม
เอ่อเส้นเลือดในสมองอะไรเนี่ยตายเอ่อ
แล้ว คนที่ความดันโลหิตสูงเนี่ย ถ้าเกิดเขาสนใจจะทำ ไอ เอฟ อย่างคนที่มีน้ำหนักเกินอย่างเงี้ย เขา เขาทำได้ไหม
ที่จริงไม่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 จำเป็นอ่ะ
อื
นะ
ม
การทำ ไอ เอฟ นี่ เหมาะสำหรับคนที่อ้วนมากๆแล้วก็มีความดันโลหิตสูงอันนี้ดีแต่ถ้าเผื่อน้ำหนักตัวเขาไม่มากการ ไอ เอฟ ทำ ไอ เอฟ เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่
อ๋อ หมายถึงว่าถ้าใครน้ำหนักไม่เยอะมากก็ไม่แนะนำให้ทำ ไอ เอฟ นะคะ แล้วนี่มาถึงคำถามสำคัญนะว่าถ้าเกิดว่าเรามีเป็นความดันโลหิตสูงแล้วเราอยากจะหยุดยาไม่อยากทานยาแล้วอย่างเงี้ยเราควรต้องทำตัวยังไงคะ
ก็อย่างที่พูดไว้นะผู้ผู้ผู้ฟังท่านต้องปฏิบัติตามนะ
อ่า
อันแรกคือเอ่อเราต้องรับประทานยาที่คุณหมอให้ไว้ไปก่อนอย่าไปหยุดยา นะอย่าเพิ่งหยุดนะแล้วเราวัดความดันโลหิตเนี่ยที่บ้านนะวัดเองเอ่อซื้อเครื่องวัดไปสักเครื่องหนึ่งวัดเช้าเย็นแล้วก็จดเอาไว้ นะแล้วก็พกติดตัวเอาไว้ทุกครั้งที่เราไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลนะ
หมายถึงพกอะไรพกไอ้ที่เราจดเอาไว้ใช่ไหมอ๋อบันทึกบันทึกค่ะเอาไปให้คุณหมอดูใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ที่ที่เราจดเอาไว้ นะ อันที่สองเราก็เริ่มปฏิบัติตัวตามที่
ที่พูดไปแล้วเมื่อกี้ทั้งหมด
ที่พูดเราทั้งหมด
อ่า
นะ
ค่ะ
เมื่อเราปฏิบัติได้ จากประสบการณ์ของพ่อเนี่ยพบว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าปฏิบัติตามนี้เนี่ยความดันเนี่ยจะลดลง มากกว่าปกตินะลดลงได้ดี
ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆเลย
มาในเวลาไม่นานนะประมาณสามเดือนหกเดือนเนี่ยได้ผลแล้ว
อืม อ่า อ่า
นะ
แต่ต้องมีวินัยเนาะหมายถึงว่าต้องทำสม่ำเสมอถูกไหมคะ
ใช่
แล้วถ้าในกรณีที่ผู้สูงอายุที่อายุค่อนข้างเยอะแล้วแล้วมีความดันโลหิตสูงเนี่ยค่ะการ ที่พยายามลดยาหรือ ปฏิบัติตัวใหม่ที่เพื่อให้ลดความดันลงมาเนี่ยมันจะได้ผลไหม
เท่าที่พ่อมีประสบการณ์นะจากคนไข้เนี่ยเราจะแบ่งเป็นได้สองพวกคือพวกหนึ่งที่อายุยังน้อยๆอ่ะที่เป็นความดันโลหิตสูงซึ่งเริ่มใหม่ๆอ่ะคือพออายุประมาณสักสี่สิบห้าสิบปีเนี่ย พวกนี้ถ้ามาปฏิบัติตามที่บอกเนี่ยความดันจะลดได้ดีมากเลยแล้วก็สามารถที่จะหยุดยาได้
ได้ผลดี
แต่แต่สำหรับคนที่ขอถามเนี่ยที่อายุมากๆเนี่ย
อืม
ส่วนมากแล้ว ลดได้แต่ว่าอาจจะช้าหน่อย
อืม
ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อายุสูงอายุแล้วก็ มีโรคอื่นร่วมด้วยอย่างเช่นมีเบาหวานมีโรคทางหัวใจหรือมีโรคไตร่วมด้วยอันนี้จะค่อนข้างยากแต่ถ้าถามบอกว่าได้ผลทุกรายไหมคิดว่าได้ผลทุกราย
อืม ถ้าถ้าทำถ้าทำตามอ่า
ที่ ถ้าทำ นะไม่มากก็น้อยแต่ถ้าส่วนใหญ่เนี่ยเอ่อไม่ไม่ปฏิบัติตัวเคร่งครัดเพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อย
คือทำไม่สม่ำเสมอแหละใช่ไหมคะคือทำอยู่ไม่กี่วันทำอยู่ไม่นานเป็นสัปดาห์แล้วก็หยุด
ใช่ เออ เออโดย
แล้วก็กลับไปปฏิบัติตัวเหมือนเดิมอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นความดันมันก็ไม่ลงใช่ไหมคะ
เออ แล้วพ่อถึงอยากจะแนะนำไว้สำหรับคนพวกหนุ่มๆสาวๆที่อายุยังไม่มากที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยก็อยากจะให้
ค่ะ
เร่งปฏิบัติตัวให้ดี
เพราะยังมีโอกาสที่จะหายได้
มีโอกาสที่หายได้โดยไม่ต้องใช้ยา
โดยโดยไม่ต้องใช้ยา
ไม่งั้นท่านก็จะต้อง กินยาไปตลอดชีวิต ซึ่งเป็นเรื่อง
อืม
ที่น่าเบื่อ
แล้วถ้าเกิดเป็นอายุน้อยๆแต่ถ้าเกิดไม่รักษาแล้วพอผ่านไปสักพักหนึ่งมีโรคแทรกเข้ามาอย่างเช่นพ่อบอกนะมีเบาหวานมีโรคไตเข้ามาอันนี้ก็อย่างที่ว่าพออายุเยอะขึ้นก็จะไม่หายหรือต้องทานยาไปตลอด
ใช่ แล้วก็ มีผู้ที่ประสบความสำเร็จในการทำตามนี้นะ
อ่า
ที่สังเกตที่ผ่านๆมาเนี่ยมากพอสมควรเลย
อืม
แต่อย่างน้อยสุดก็เขาก็ลดยาได้ถึงจะหยุดไม่ได้ก็ลดยาได้แล้วก็จะไม่มีโรคแทรกซ้อนอะไรเข้ามา
อืม อืม
ให้เห็น
มีคำถามอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากเลยที่คิดว่าผู้ท่านผู้ฟังอาจจะอยากรู้คือ การที่ต้องทานยาลดความดันโลหิตเป็นระยะเวลานานๆอย่างเงี้ยค่ะห้าปีสิบปีสิบห้ายี่สิบมันส่งผลอันตรายอะไรต่อร่างกายไหม
คือแน่นอนการยาทานยาทุกชนิดแต่มันก็ต้องมีผลแน่นอน นะ เพราะยาบางอย่างเนี่ยมันก็ทำให้เกิดผลแทรกซ้อนกับตัวได้นะแต่ว่าคุณหมอเนี่ยจะเป็นผู้ พิจารณาเองว่าควรจะใช้ยาอะไรแต่เท่าที่พ่อสังเกตมาจากคนไข้ปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มมียาที่ดีๆเกิดขึ้นเยอะเลยเป็นยาที่มีผลแทรกซ้อนน้อยมากแต่ราคามันค่อนข้างแพง นะเพราะทุกวันยามันก็ดีขึ้นแต่การไม่ทานยาเนี่ย
ดีกว่า
ดีกว่า
อืม
นะถ้าเราสามารถที่จะปฏิบัติตัวได้ตามที่พูดแล้วก็ เราก็สามารถที่จะหยุดยาได้
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องพึงระวังไว้ที่เราเจอกับผู้ป่วยหลายคนก็คือปรับยาเองนะ
อันนี้ไม่ควรทำไม่ควรทำ
อันนี้อันตรายใช่ไหมคะ คือบางทีเรารู้สึกว่ากินยาตัวนี้แล้วมันเวียนหัวมันงงรู้สึกว่ามันไม่สบายตัวก็ไปปรับเองซะอย่างเงี้ย
เออ
อ่า อันนี้อันตรายเนาะ
อันตรายอันนี้ก็เพียงแต่แนะนำท่านผู้ฟังว่า ถ้าท่านใดที่เริ่มมีความดันโลหิตสูงอย่าปล่อยให้ช้าเกินไป นะควรจะดำเนินการตามที่ที่เราพูดไว้ทั้งหมดเนี่ย
ที่แนะนำไปแล้วค่ะ
ที่แนะนำแล้ว
ค่ะ
แล้วท่านจะต้องท่านจะเป็นผู้ที่ปลอดภัยจาก
โรคความดันโลหิตสูง
โรคความดันโลหิตสูงแล้วก็ท่านก็จะไม่มีโรคแทรกอื่นๆเข้ามาอีก
อ่าเอา
จำไว้เลยว่าเบาหวานความดันนี่
ไต
มักจะเป็นโรคที่จับคู่กันมาตลอด
เป็นแพ็กเกจมาเลยนะอ่าค่ะเอาละค่ะวันนี้เวลาหมดลงอีกแล้วนะคะก็หวังว่าเอ่อท่านผู้ฟังคงจะได้เอ่อข้อมูลไปถ้าสำหรับใครที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงนะคะก็หวังว่าคงจะเอาไปปรับนะพฤติกรรมของตัวเองแล้วก็หายขาดจากโรคความดันโลหิตสูงได้นะคะวันนี้ก่อนคุณพ่อต้องลาไปก่อนแล้วนะคะขอขอบคุณที่ติดตามฟังรายการนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ สวัสดีครับ